คือพี่จูดจะเป็นเด็กที่ sensitive กับคำพูดป๊ามากๆ อย่างเช่นถ้าเกิดผมดุไปเบาๆทีหนึ่งและถ้าผมไม่ได้ไปโอจูดจูดจะซึมเป็นวันเลย และเหตุการณ์นี้ก็คือหนึ่งในนั้น
มานี่เลย ไม่ไปกัดล้อเก้าอี้หรอก ไม่หลบหรอกป๊าป๊าเห็นอยู่ ทำไมถอนหายใจล่ะ ไม่ต้องหลบมานี่เลย เห็นอยู่ดี มา มา นั่งใกล้ๆกัน มา ปีนู่น มา มา มานี่มา มาคนเก่งมา เชิญดีฮะ เชิญดีฮะ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว
โดนดุนิดเดียวงอนตุ๊ป่องตุ๊ป่องเลยมะจู๊ด